เตเตชสิทธิ์ชูแก้วครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาสภาที่เคารพ เพื่อนสมาชิก วุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ กับผมเตชะสิทธิ์ชูแก้ว สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช กลุ่มหก ลูกหลานเกษตรกรลุ่มน้ำปากพนัง ตลอดช่วงระยะเวลาเกือบ สี่สิบ ปี ในครอบครัวเกษตรกร ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เห็นวิวัฒนาการ การประกอบอาชีพด้านการเกษตรตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า มาถึงรุ่นพ่อและณปัจจุบันเป็นรุ่นกับผมเองซึ่งมีอาชีพเกษตรกรและปัจจุบันมาดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา ประเด็น การใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐครับ ตลอด ที่กับผมเองเป็นเกษตรกรเนี่ยมีประเด็นคำถามไม่เยอะไม่มาก วันนี้รัฐเองนะครับมีการกระจายงบประมาณนะครับในการจัดสรรงบประมาณสู่พื้นที่เป็นอย่างไร สอง การจัดสรรงบประมาณเนี่ย มีเป้าหมายที่เชื่อมโยงในการพัฒนาอาชีพ ได้อย่างแท้จริงหรือไม่ สาม ในการจัดสรรงบประมาณต่างๆสร้างรายได้กับเกษตรกรจริงแท้หรือไม่ สี่ การจัดสรรงบประมาณที่ผ่านมา ทำให้เกิดเกษตรกรเนี่ย เกิดภาวะหนี้สินเพราะเนื่องจากสร้างรายได้ไม่แท้จริง ห้า เมื่อรัฐจ้างสร้างรายได้ไม่เกิดแท้จริง หนี้สินระยะสั้น กลายเป็นหนี้สินระยะยาว วันนี้รัฐ จะปรับโครงสร้างหนี้เกษตรกรอย่างไร ในการจัดสรรงบประมาณต่างๆของภาครัฐนะครับ ถ้าเกิดไปดูรายละเอียดเนี่ย วันนี้เกษตรกรเกือบสามสิบล้านเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ผมมองว่าโดนทิ้ง การจัดสรรงบประมาณต่างๆไม่สอดรับ ในการพัฒนา พี่น้อง ประชาชน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ หากวันนี้เราไปดูรายงานเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับรายงานสรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะพบว่า ในประเด็นยุทธศาสตร์ ขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับ พบว่าอัตราการขยายตัวรายได้ของประชาชนลดลง อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ก็ลดลง การกระจายรายได้ผลิตภัณฑ์ จังหวัดต่อหัว ที่มูลค่าสูงสุดกับต่ำสุดเนี่ยห่างกันก็คือแย่ลง ผลิตภาพมวลรวม ก็แย่ลง สัดส่วนมูลค่าการลงทุนวิจัยและพัฒนาประเทศต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ก็ลดลง แต่วันนี้ขีดความสามารถเราก็คือ อันดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศดีขึ้นครับท่าน แต่เพื่อพอเราไปดูเนื้อในขอสไลด์ที่สามครับสไลด์ที่สองผ่านไปแล้ว สไลด์ที่สไลด์ต่อไปเลยครับ พอมาดูสไลด์ที่สามนะครับวันนี้ คำคำที่บอกว่าวันนี้ขีดความสามารถเราสามารถแข่งขันได้ครับแต่พอเราไปดูเนื้อในในคะแนนที่มีการประเมิน คะแนนในการศักยภาพในการแข่งขัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เราได้อันดับที่ สามสิบ จากคะแนน เจ็ดสิบสี่จุดห้าสี่ คะแนนแต่ณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับเราดีขึ้นครับ ยี่สิบห้า คะแนน ที่อันดับที่ ยี่สิบห้า แต่คะแนนเราลดลงครับเหลือ เจ็ดสิบสองจุดห้า อันนี้อันดับดีแต่คะแนนลดลง แต่ไปดูรายได้ต่อหัว ในสไลด์ตัดไปครับ วันนี้ถ้าเกิดเราไปดูรายได้ต่อหัวของพี่น้องประชาชน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยรายได้อยู่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง เก้าหมื่นห้าพัน บาทต่อปีในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยสิบห้า ภาคเหนืออยู่ประมาณแสนกว่า ภาคใต้อยู่ประมาณแสนกว่า ถ้าเกิดเราดูสังเกตรายได้ของทั้งสามภาค จะสังเกตได้ว่าส่วนมากจะเป็นพี่น้องเกษตรกรรมเกษตรกร แต่พอเรามาดูอีกครั้งหนึ่งภาคใต้ มีรายได้ จากการท่องเที่ยว แต่ทำไมรายได้ต่อหัว ก็ไม่สูง พอไปดูภาคเหนือ รายได้ต่อหัว ที่มีทั้งภาคเกษตรและภาคของท่องเที่ยวบ้าง ก็ไม่สูงเหมือนกัน วันนี้แสดงว่าเม็ดเงินที่ไหลมา ที่ประเทศเราได้รับรายได้มาจากภาคการท่องเที่ยวเนี่ย ไม่ได้ไปสู่ประชาชนโดยแท้จริง ถ้าเกิดไหลลงไปสู่ประชาชนที่แท้จริงแสดงว่ารายได้ต่อหัว ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ สามภาคนี้ต้องมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นกลับก็ไปสู่การรายจ่ายกลับก็ไปสู่การซื้อ สินค้า ในต่างจังหวัดทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแต่วันนี้ การกระจายรายได้ไม่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง เกิดความเหลื่อมล้ำ ทางด้านรายได้ ของประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรจากการจัดสรรงบประมาณที่ไม่สอดรับ วันนี้ เพื่อนสมาชิกได้พูดเอ่ย แล้วว่าวันนี้ กระทรวงเกษตรได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ประชาชนที่อยู่อาชีพเกษตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ แต่วันนี้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกระทรวงเกษตรใช้ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างคุ้มค่าหรือไม่ ถ้าเกิดเรามาดู จากการวิเคราะห์ในสไลด์ตัดไปครับ กระทรวงเกษตรมีพันธกิจ ที่สำคัญก็คือเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละสิบต่อปี พันธกิจระยะ เจ็ดข้อ ยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้มีความมั่นคง พัฒนาเศรษฐกิจภาคเกษตรและสหกรณ์ให้เติบโตอย่างมีเสถียรภาพวางแผนการผลิตด้วยหลักการ ตลาดนำการผลิต บริหารจัดการสินค้าตลอดห่วงโซ่อุปทานอย่างมีประสิทธิภาพส่งเสริมงานวิจัยและเทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อนำ มาใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงส่งเสริมบริหารการจัดการทรัพยากร สิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืน เจ็ด พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทางเกษตรและสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีประสิทธิภาพ วันนี้ ถ้าเกิดการจัดสรรงบประมาณตรงตามเจ็ดข้อนี้ ผมเอง ที่อยู่ในครอบครัวเกษตรมาเกือบสี่สิบปีผมเชื่อว่าเกษตรกรมีรายได้ที่แท้จริง ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หนี้สิน ไม่ล้นพ้นตัว แต่เมื่อไปดู ดัชนีชี้วัด ที่เกี่ยวกับเพิ่มรายได้เกษตรกร ตกหมดทุกตัวเลยครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่าโครงการย่อยแผนงานย่อย ไม่มีประสิทธิภาพใช่หรือไม่ หรือว่าโครงการย่อยแผนงานย่อย ไม่ได้สร้างรายได้ ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างแท้จริง วันนี้รายงานการ รายงานของยุทธศาสตร์ชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เอ่ยแบบนี้ วันนี้คณะกรรมการพิจารณางบประมาณของปีหกเก้าก็ยังเอ่ยแบบนี้อีก แสดงว่างบประมาณปีหกเก้าเนี่ยซึ่งจะคล้ายๆกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เกษตรกรไม่สามารถพึ่งพา งบประมาณฉบับนี้ได้ วันนี้ เกษตรกรต้องพึ่งพาตัวเองอีกใช่หรือไม่ วันนี้กระทรวงเกษตรจัดสรรงบประมาณ มีพันธกิจ หลักเจ็ดข้อแต่พันธกิจหลักข้อที่เจ็ด ใช้งบประมาณเกือบห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ พันพันพันธกิจที่จะสร้างรายได้ครับพี่น้องเกษตรกร ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ เกษตรกรจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นได้อย่างไร วันนี้จะนำตลาดนำ การผลิต ได้อย่างไร ครับผม ขอ ตั้งข้อสังเกตกับงบประมาณปีนี้และงบประมาณปีถัดไป ที่ รัฐบาลในปีต่อไปเนี่ยจะมีการตั้งงบประมาณ หนึ่งรัฐควรมุ่งเน้นการจัดสรรงบประมาณในกิจกรรมที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ที่มีรายได้ทั้งระยะสั้น ระยะยาวหรือ มีรายได้หลายช่องทาง บางนี้เกษตรกรหลายท่านมีรายได้ช่องทางเดียว ยางราคาถูก ฝนตกไม่มีรายได้รายวัน รัฐควรจะสรรงบประมาณอย่างไรให้เกษตรกรมีรายได้ อีกช่องทางหนึ่ง สอง รัฐควรประเมินความคุ้มค่าของการจัดสรรงบประมาณในกิจกรรมที่สร้างรายได้สุทธิให้กับเกษตรกรอย่างแท้จริง วันนี้โครงสร้างพื้นฐานที่เราจัดสรรในภาคเกษตร สร้างไปเพื่อ ให้พี่น้องขาดทุนอีกใช่หรือไม่ หลายกิจกรรมผลิตไปแล้วยังขาดทุนตลอดต่อเนื่องมากี่สิบปี รัฐก็ยังใส่โครงสร้างพื้นฐานไปให้ขาดทุนอีกต่อเนื่อง ไปส่งเสริมให้ผลิตอีกต่อเนื่อง วันนี้รัฐเองควรเปลี่ยนการจัดสรรงบประมาณที่ไม่สร้างรายได้ ให้กับเกษตรกรได้หรือยัง สาม สัดส่วนงบประมาณ ที่จัดสรรมีความสอดคล้อง เพื่อให้ผลสำเร็จด้านรายได้กับภาคเกษตรได้ตามเป้าหมาย จริงหรือไม่ วันนี้ผมในฐานะลูกหลานเกษตรกร นำเรียน ผ่านท่านประธานวุฒิสภา ไปยังรัฐบาลไปยังผู้จัดสรรงบประมาณ ให้นึกถึงเกษตรกร อย่างแท้จริงกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ